ส่วนเทคนิคนะคะก็วันอังคารที่ผ่านมานะคะดัชนีก็ฟื้นตัวจากจุดต่ำขึ้นมาปิดบวกได้ในที่สุดนะคะแต่ว่าในกราฟรายวันเนี่ยยังไม่มีสัญญาณซื้อนะคะยังเป็นสัญญาณขายอยู่ก็คงจะมีแต่เพียงสัญญาณซื้อสั้นๆนะคะตามกราฟราย 60 นาทีนะคะเราก็ให้น้ำหนักในส่วนของรายวันมากกว่านะคะก็เลยมองเป็นแค่การ rebound นะคะแล้วก็ตลาดก็ยังน่าจะยังมีความเสี่ยงทางลงต่อไปนะคะจุดที่น่าจะ ทำให้ เกิดแรงขายทำกำไรก็น่าจะเป็นบริเวณ 1465 กับ 1475 นะคะเว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีสัญญาณซื้อในกราฟรายวันตามมาก็ถึงจะถือเป็นจุดเข้าซื้อนะคะทางนี้เนี่ยก็มองแนวรับไว้ประมาณ 1,450 ถึง 1,445 Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว CPALL นะคะ ตัวนี้เนี่ยลงมาแนวรับตามเส้น trend line อีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเครื่องมือก็ทยอยกันฟื้นตัวแล้ว ขณะที่แรงซื้อก็เริ่มกลับมาหนาแน่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวรับของ CPALL จะอยู่ที่ 37.75 นะคะ ต้าน 40 บาทกับ 42 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 37 ถัดมาเป็น Land and House นะคะ ตัวนี้เนี่ยดีดตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดของวัน แล้วก็ขึ้นมาปิดบวกได้นะคะทำให้เกิดสัญญาณซื้อในกราฟราย 60 นาทีนะคะ ซึ่งเป็นการดีดตัวขึ้นหลังจากที่มีการสร้างฐานไปด้วยนะคะ อย่างน้อยก็น่าจะทดสอบแนวต้านเดิมก็คือบริเวณประมาณ 12 ถึง 12 บาท 20 ได้ แนวรับก็จะอยู่ที่ 11 บาท 10 สตางค์แล้วก็ cut loss ที่ 10 บาท 90 ตัวสุดท้ายจะเป็นโซล่านะคะโซล่านี่ก็ยังเป็น pattern sideway อยู่นะคะในกรอบกว้างๆมาพักใหญ่ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณจะเปลี่ยนแนวโน้มนะคะ แต่ว่าจากการที่ล่าสุดเนี่ยลงมายังบริเวณเส้นแนวรับเนี่ยน่าจะทำให้เกิดการ rebound กลับขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่าเครื่องมือก็เริ่มมีแนวโน้มฟื้นตัวแล้ว แนวรับของโซล่าก็จะอยู่ที่6บาท 10 สตางค์นะคะ แนวต้าน6บาท 40 ถัดไปก็คือ6บาท 60 แล้วก็ cut loss ที่ 6 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ